เอา AC บ่
แล้วว่าสิเอามาแล้วจ้าเอา AC มามันหมดแล้ว
เอา AC บ่
นี่ได้เท่านี้เลขงวดนี้มันมีศูนย์ตรงไหนนี่แม่ว่า
ใส่
นี่
เอาของเจ้าบ่มีศูนย์ของผู้อื่นมี
บ่มีศูนย์จังใดล่ะ
ว่า
มันโมโห
โมโหกับโมตัว
ของเจ้าน่ะบ่มีศูนย์ดอกแต่ของผู้อื่นเพิ่นมีเฮาก็อย่าสิเอาผู้อื่นมายึดติดคักไรแม่เนาะ
เอาสูตรของคุณยายนางเลย
บ่ งวดสิมาเลขออกวันหยังครับยาย
นี่ วันศุกร์
งวดสิมาเลขออกวันศุกร์เดือน
วัน
จ้ะ
กรกฎาคมตัวนี้
อืม
เดือนกรกฎาคมนะครับ
โอ้ยเต็มสูตรเลย
2565 อันนี้มันหยังนี่คุณยายนี่มึงน้อง
โอ้ยอันนี้แม่มันเลขประจำบ้านซื้อดอกนี่ออกวันศุกร์กันมี
โอ้เลขประจำวัน
โอ้อันนี้
ศูนย์นะมีแค่นี้นี่
คือสูตรเปรียบเทียบ
แมน
คันมีศูนย์เปลี่ยนไปได้คือ02กับ04
05 08แค่นี้
โอ้นั่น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 คือเลยดิเด่นไปท้ายหลายหมองคือแล้ว ถ้าเลขมีศูนย์นะครับที่เปลี่ยนไปได้02นะจึงใกล้ๆกันนี่
04
ถ้าเลขมีศูนย์นี่ เลขของยายนางบ่มีศูนย์นะครับ
ถ้าว่ามีศูนย์แม่มั่นใจสองคู่นี่เลขนี่
แม่นบ่
เลขของคุณยายนางเป็นเลขอารมณ์ดี บ่มีศูนย์
บ่ศูนย์ บ่มีศูนย์
ผมไม่มีศูนย์นะ
ทั้งไหนเป็นบนทั้งไหนเป็นล่างบัดนี้คือไล่ตาแท้
พี่บนน่ะ ไล่จังได้แม่ก็ยังเฮ็ดอยู่พี่บนนะ
อืม
ทั้งนี้ล่างทั้งนี้บน
บ่
นี่ให้ซี่คู่แค่นี้
ให้ซี่คู่แค่นี้เลยล่างน่ะ
ล่างจ้า
โอ
บ้นก็มีสามคู่กับอีกสองคู่สามโตเท่านี้มันมีศูนย์
โอ้ย
ว่าบ่
เป็นหยังก็แมงวันหลายแต่ว่ามันปลูกใส่ปุ๋ยไว้วันนี้แมงวันก็ได้
ก็มันก็มีขี้ข้วยมองนี่เนาะสู มันมีตัวแมงวัน
จักสิวางไดติ
ไม่ใช่เอาธรรมชาติธรรมชาติมันเป็นหยังดอก
บนสามตัวนี่
อืม
795
795จดไว้นั่น
795
จดไว้นั่นมา
752
752เน้นอยู่ตัวใดบัดนี้ครับคุณยายครับ
เน้นอยู่ตัวนี้
เน้นอยู่752
จ้ะ
เน้น752
งวดนี้
เน้นไปที่7ห้องสานะครับ752ครับพี่น้องครับ
อารมณ์ดีบ่ติ
นี่ล่ะ
อารมณ์ดีว่าซั่น
ว่าอารมณ์ดีจังไดตั้งแต่เขาไออนุญาตให้ปลูกกัญชาได้แล้วนี่อารมณ์ดีเลยดิ
แม่นแล้ว บอกสังกอนมาแต่แม่เอามาไว้หันแม่ก็บ่กล้ากินว่ะ
ตัวร่องมันบ่ยายเนี่ย
ฮะ
อัน 73อีหยังนี่มาแต่ไสนี่ยาย
ร่องไผ่ น่าใช้
เอานี่
73 74 75นี่
นี่แม่เอาเฮ็ดออกจากนี่ละแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้นะแม่จับในคูนี้37นี่แม่เอาในนี่
37นี่ไหม
อ
นี่
ครับ
ื
เอาในนี่นี่เห็นบ่795นี่นะ
ม อืม
ทีนี้มานี่แม่ก็ได้มาจับออกว่า ตัวนี้มันก็มานี่แมันบ่เนี่ย79
ครับ
มันสิมา79ซะสู
ว่ามันเป็นไปได้ชูแนวดีเนาะ อันนี้ในส่วนชุดบนเนาะอันนี้มันบนแมันบ่
มักอยู่ดิจ้าจ้าจ้าแม่นบนส่วนนี้
บันสรุปบนให้เพื่อนฟังสักก่อน
อืมเอา
บนนะครับสามตัวบนมี795 752มีสองหาง
อืม เน้นตัวนี้ อืมเน้นตัวนี้
เน้นไปที่752แต่ว่าในส่วนของสองตัวจับคู่มากับมี73 74 75บัดนี้มาจึงทั้งนี้บัดนี้
อันนี้ทั้ง
มาจึงทั้ง
เลขล่าง
เลขล่างบัดนี้ เลขล่าง สูตรปลาตะเพียนบ่เขาเจ้าเอิ้นสูตรปลาตะเพียนบ่แม่
อืม แมน
เลขล่างบัดนี้
อันนี้เด้อครับล่าง
มีอยู่สี่หาง
อันนี้ล่าง อันนี้บน
นี่เด้แม่ก็ยังเขียนไว้อยู่นี่นะ
อันนี้ล่าง
อืม
อันนี้บนอันนี้ล่างว่าซั่นตัว
อ๋อล่างก็มีอยู่สี่หาง มี26 28 68 52เนี่ย มันบ่คือเลขบนแท้
บ่หาสองตัวนี้แม่เอามาซื่อๆนี่มันหน่อยโพด
โอ้มันหน่อยตัว
เดี๋ยวเอาตัวนี้เด้อนี่เด้อ
ย่าน FC บ่เปลียงเงินเอ้ดีเว้ย
แมน <laughs> 68เด้อ
ตัวเน้นนะ
จ้า
อืม
68
เน้นที่68
เน้นไปที่68ครับคุณยายนาง1,000,000%เน้นให้เลย68
อืม
วันนี้บ่ฝันบ่แม่
บ่
นกว่ามาฮ้องบอกอีกบ่เลข
เอาบอกแต่เช้าๆคุณ49นะ
แม่นกกระได
ตัวคอย
เอ๊ะนกนี่สำคัญไว้คันมาอยู่รอนี่บอกเลขเป็นรถนกกระได
คอยรถบ่มอันนั้น
โอ
ยังห้นู
วิ่งว่าวิ่งหยังว่ามักหยังว่าวิ่ง
วิ่งนะบ่
อืม
เด่นห้านั่นเด้
เด่นห้า พี่ที่หันร่องเจ็ด มันอยู่
โอ้
โอ้เด่นหา
ไกลกัน
เอาไว้คนละหม่อง
ร่องเจ็ด
บนดีนั่ง
เออ
เด่นห้ารองเจ็ด
ใส่เด่นหาอยู่ใส่ก็ซี่ดู
นี่
โอ
คนละหม่องเลย
เด่นห้ารองเจ็ด
พี่
โอ้ สาเหตุที่คุณยายนางเฮ็ดจังซี่เนี่ยคุณยายนางก็สิบอกว่า7 5บ่มีทางสิมาประกบคู่กันได้
อืม
ระวังเด็กเด่นกับเด็กร่อง
อืม
ได้คือเก่า
นี่ แม่นบ่คือเอาไว้ไกลกันแต่ซั่น
เห็นบ่หกเก่านะ เห็นบ่หก
เอาไว้ก็
ว่ามันโอ้ย
เก่า
เอาไว้คนละหม่อง
ใช่
แล้วบัดนี้ล่าง
เดี๋ยวเราบอก
ใช้เราล่างนะ
นี่ล่าง
ล่างล่าง
ล่างอยู่ใส่สันแม่เฮ็ดไว้ใส่สัน
ฟังนี่นะคือเลขสะอาด
อืม
ฟังเนี่ย เลขสะอาด เลขล่าง
ล่าง
ล่าง
ล่างแล้วตี
วิ่งยังค่ะเลขล่างนะ
วิ่งอะไรเนาะเลขล่างนี่เนาะ
อ๋อ
เอามีแต่อันนั่นไว้ซื่อๆตัวนี้ฮอดบ่มีบัดนี้ เย้ย
อันไหน
<laughs> เย้ย
ล่างนะ
เย้ยล่างคือบ่มีเด่น
เอาเด่นกับเบิ้งง่ายๆตัวนี้
ล่างวิ่งหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ
เอา
8คุณยายนั่ง
อืม
เด่น8เพราะว่าเลขติด 8ติด8
เออ ล่องสอง
แมน
อืมเออจังสั่นก็ได้นะเอาโลดเล่นแปด
นั่นละเด่น
อืม
ร่องสอง
8 ล่อง2จดไหมเลย
ถูกต้องเอาเขียนให้เรียบร้อย
อืม
เด็กยายนางเดี๋ยวสิสรุปให้ FC ฟัง
อืม
ฝันเฝือนกับว่าฝันยังแต่ว่านกมาบอกเด้ออย่าเขียนอย่าลืมเขียนเลขนกเราเด้อ
บ่ล่ะ <laughs>
นกมาบอกตัวใดก่อนแม่
94ยังวะอืม
94นกอีหยังมาบอกนะ
ได้ไป
โอ้ยนกอันนั้นหาง อีหยังก็เลี้ยงกล้วยน่ะนะ
ครับ
นก
นกเลี้ยงกล้วย
กล้วย นกเลี้ยงกล้วย
เออ
บาดนี้ก็ได้
อันนี้นั่นนี่เดี๋ยวผมดูบัดให้เฮ็ดให้เบิ่ง
ทายให้เบิ่งคักๆก่อนเถอะบาดนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่1กรกฎาคม65ครับ ในส่วนบนคุณนาย คุณยายนาง
คุณนาย
คุณนายนาง
อย่าว่ายิ้มเลยมันบ่มีแขว
คุณยายนางให้วิ่งหานะครับ
เออ
ส่วนตัวร่องคือ7นะครับจับคู่มาเลย
อืม
เด่นเด่นมาเลยคือ752ตัวร่องจับคู่3ตัวก็มี759ในส่วน2ตัวบนก็มี73 74 75ในส่วนล่างก็ให้เน้นวิ่งมาที่เลข8ครับล่างแต่ว่าร่อง2จับคู่ก็มี26 28 68 52 4หางแตกงวดนี่
อืม
น้อยแม่เนาะ
แตก
4หางแตกตึงเลย
งวดวังหันโอ้ยก็ยังว่าแม่
นะ นี่ละฉายาคุณยายนาง
มาฝันมือออกเนาะมาฝันมือเลขออก
ล้านเปอร์เซ็นต์
ได้07นะคันมันมีคันใจถึงเนี่ยจังน้อยนะ ได้สิได้เงิน ใจบ่ถึง
ได้ซื้อบ้านเลข07งวดวันหนึ่ง
ได้สองตัวก็ยังว่า
โอ้ได้2ตัวโอ้ยอย่าไปซื้อหลายเดี๋ยวเจ้ามือเดี๋ยวตนชาติเจ้ามือเขา
สี่เลขสองตัว
ซื้อได้สองตัว ว่านี่
2 ตัวนี่คือ 2,000 บาทเด้อพ่อพี่น้องเด้อคือถือแล้วได้เงิน
ได้สองตัว
2,000 บาท
ใส่หนี้ลูกสาวเบิดดิหัน ได้อันโอ้ยถือเด็กไปซื้อป่ามาเผากันหน้าว่าซั่นได้ป่าตัวหนึงวัน
ครับแม่นสิหมุนไปใส่เดี๋ยวนี้ผม
เอ
เอา
้
ทาย
เนี่ยบ่
ย
อยู่แหม
ทันเศร้าบ่อยู่นี่
โอ้ย
โอ้
เงือด
โอ้
ยเนาะ
เพื่อนบัดเดียว
ยก็เศร้าเว้าแล้วเนาะ
เดี๋ยว ท่านเนี่ย
โอ้ยเนาะ
แล้วสิจักสิมูลไปไสติ
นี่ละคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ฉายาเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ฉายาเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
เบอร์คุณยายนางเบอร์หยังเบิ่งสิค่า FC อยาก
เออเขียนเบอร์ไงเนี่ย
เอาเจ้าเป็นหยังคือ
เบอร์หยัง เบอร์หยัง
เบอร์หยังหนูเบอร์แม่น่ะนั่นนี่
โอ้ยเจ้าของก็ยังบ่รู้จักเบอร์โทรเจ้าของก็อุกอังคือกันน่ะมาถามผู้อื่นมัน
คอยจื้อบ่ได้ มีแต่ผู้มาถามเนาะ
กดบ่ให้นะว่าหนูกดบ่หู
เอากดเอา
ค่า FC เพิ่นอยากไอ้ซอยค่า
เอาผู้เจ้าก็เขียนไปอยู่ผู้เจ้าบ่อันนี้นั่น
นั่นค่านี่
กะเทีย
นู่นนี่บ่
FC เพิ่นจะเกียร์หมาซอย
บ่เกี่ยวก็บ่เป็นหยังก็ไปเอาเขาหน้าโน่มาไว้แข็งจังหยัง
บุ้ยเขาแน่นอน
เอาเข่าหน้าโน่
เออเขาอันนั้นแหม
เข่าหน้าโน่คือโอ้คือเอิ้นท่านสมัยเถียนเปลี่ยนในเข่าหน้าโน่
เอาก็ นี่แตกจนว่านั่นเนาะลูกข่อยกินว่าสันเขาซุมนี่เจินกินเขาอันปั้นบ่เป็นเนาะกินแต่เขา อันนี้อะไรนะกิน
เอาไว้ใส่ดีละเบอร์คุณยายนางเนี่ย
แน่
เนี่ยเอาไว้นี่เลย
เอาไว้นี่เนาะ
มึงแน่ไฟข่อยก็เปิด
แม่น
โทรศัพท์ข่อย
ใจเย็นๆครับพ่อพี่น้องครับ
ข้างซ้ายย่างดี
9
อืม
เขียนเลขฝันมันใส่น้ำเนี่ย
5
อืม
เขียนเลขฝันเอ้ยบ่แม่นเลขฝันเลขไอ้นกบอกเนี่ย
3 2
นกบอก
เขียนเลขนกบอกใส่น้ำเล่าเนี่ยเล่าน้ำเนี่ย
3 2 1 8 1
85
8 5
จื้อได้แต่ตัวท้าย
เลขฝันคือหยังเกาะ
94
ฝัน
อืม
ฝัน94 นั่น
อืม
อ๋อบัดนี้เอามาไทย จะเอ๋น่ะมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีแถมเลขฝันน้ำเด้อผมสรุปยังวันแล้วเบิดวังหนึ่งมีตามมาท้ายสุดด้วยเลขฝันนะครับ94ว่าซั่น
อืม
บ่แม่นเลขฝันเลขนกบอก
ปิดแล้วบ่หนูปิดแล้วบ่ไฟนะมึงไง
บ่แม่นเลขฝันนี่น่ะนะเป็นเลขนกบอกนกห้องบอก
เลขนกบอก449 449อยู่หั่น
449
โดนแล้วดิเนาะมันมาห้องอยู่นี่บ่ทันออกเนาะ
โอ้ยมันก็ห้องแต่บอกเป็นแต่ตัวเก่านกก็ได้เนาะ
ก็หันตัวมันก็บ่ออกจักเที่ยไอ้3 3เอ้83น่ะเข้าแล้ว
ครับ
83น่ะออกแล้วบัดยังแต่449บ่ทันออก
ครับผม
<laughs> นกนี่
อ่ะจึงเบิดโซ่ย่ายนั่ง
งวดนี้แม่ว่าสิซื้ออยู่49นะ เสี่ยงก็บ่เข้าดอกโอ้ยเฒ่าแล้วฝันก็บ่ฝันเนาะจิตบ่สงบบ่แม่
ครับผม
ว่าสิได้ให้อันค่าน้ำเจาะน้ำเพิ่นแหน่ว่าซั่นก็บ่เจาะ บ่ได้อยู่งวดว่างหั้นก็บ่ได้ให้เพิ่น
เอานี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของคุณยายนาง1,000,000%ทั้งเบิดนะครับประจำงวดวันที่1กรกฎาคม2565เริ่มไปที่เลขนกมะห้องบอกกันครับก็คือ94ต่อมาเป็นเลขบนนะครับ3ตัวบนมี795 752ตัวเน้นก็คือ752 2ตัวบนก็มี73 74 75ครับ ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนก็วิ่งบนไปที่5ลอง7นะครับ ต่อมาเป็นส่วนชุดล่างนะครับผม2ตัวล่างก็มี26 28 68 52ครับ ตัวเน้นล่างก็คือ68ครับ FC ไผมักเมื่อยมักแลนกับวิ่ง ล่าง8ครับล่อง2ครับ FC ครับผม เอามักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับบุญนำโชคหาไม่เป็นแนวทางบ่ได้หมายความว่าตัวเลขของคุณยายนางจะถูกทั้งเบิดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ